สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ผลแนวทางฮานอยชุดแยกนะครับ เมื่อวานนะครับ เข้าตัวเจาะมารอบฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยชุดรวมนะครับ เข้าตัวเจาะฮานอยปกตินะครับ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ แนวทางฮานอยอ่าชุดแยกนะครับประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ตัวเจาะ สองตัวนะครับผมให้ไว้หกหางนะครับ และเลขสามตัวนะครับ ผมลดลงมานะครับ เจาะให้แค่ อ่าสามหางนะครับ จะได้ไม่ใช้ทุนเยอะนะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับผม เลขเด่นนะครับ เก้า และสองนะครับ เลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับ เก้าและสองนะครับ ตัวเจาะนะครับผม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด สองเจ็ด สองหก สองสามนะครับ เลขสามตัวนะครับ สองเก้าหก สองเก้าเจ็ดนะครับ เก้าสองสามนะครับ เลขเด่นรอบฮานอยพิเศษนะครับ ผมฟันเก้ามาให้นะครับ มาต่อกันที่ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกตินะครับผม เลขเด่นนะครับ เก้าและเจ็ดนะครับ เลขเด่น เก้าและเจ็ดนะครับผม ตัวเจาะนะครับหกหางนะครับ เก้าหก เก้าสอง เก้าห้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับผมนะ และเลข สามตัวนะครับผม เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าสอง เก้าเจ็ดสี่นะครับ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับ ผมฟัน ฟันเก้ามาให้นะครับเลขเด่นฮานอยปกตินะครับฟันเก้าให้เหมือนฮานอยพิเศษเลยนะครับ เลขเด่นนะครับผมนะฮะ ฮานอย บี ไอ พี นะครับ เลขเด่น ฮานอย บี ไอ พี นะครับผม สามและห้านะครับ เลขเด่นสามและห้านะครับผม ตัวเจาะนะครับ สามแปดนะครับ สามสอง สามเก้า ห้าแปด ห้าสอง ห้าเก้านะครับ เลขสามตัวนะครับผม ห้าสามแปด ห้าสามสอง สามห้าเก้า เลขเด่นฮานอย วี ไอ พี นะครับผม เลขเด่นฮานอย วี ไอ พี นะครับผมฟัน ผมฟันสามให้นะครับ ก่อนที่จะ รับชมแนวทางฮานอยชุดรวมนะครับ ขอแจ้งเรื่องไม่ลงแนวทางแบบเดิมนะครับนะ ก็มีบางท่านยังไม่เข้าใจนะครับ เนื่องจากการลงแนวทางแบบเดิมนะครับเวลาเฉลี่ยในการรับชมของผมนะครับ สองถึงสาม นาทีนะครับคลิปผมนะครับมีความยาวแปดนาทีอัพนะครับ ถือว่าเวลาในการรับชมน้อยมากๆเลยนะครับ คนที่นะครับผลิตวิดีโอนะครับลงแพลตฟอร์ม YouTube นะครับ ทุกคนนะครับก็คาดหวังนะครับอยากให้ คนที่เข้ามารับชมนะครับรับชมคลิปวิดีโอนะครับให้นานมากที่สุดนะครับให้คลิปวิดีโอนั้นนะครับ สร้างรายได้นะครับจาก โฆษณานะครับนะ ฮานอยชุดรวมนะครับผม เลขเด่นนะครับ สอง และศูนย์นะครับ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับผมให้ไว้สองและศูนย์นะครับ ตัวเจาะชุดรวมนะครับผมจะเจาะให้แปดตัวนะครับ ได้เลขสามตัวนะครับสี่ตัวนะครับผม ตัวเจาะนะครับ สอง สี่ สอง เก้านะครับผม สอง หกนะครับ และสอง สามนะครับ ศูนย์ สองนะครับผม ศูนย์ หกนะครับ ศูนย์ เจ็ดนะครับผม และศูนย์ แปดนะครับ เลขสามตัวฮานอยชุดรวมนะครับผม ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง ศูนย์ หก สองศูนย์เจ็ดนะครับ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับ ผมฟันสองมาให้นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยชุดรวมนะครับก็ให้เน้นเริ่มสตาร์ทที่ฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ โชคดีถูกหวยรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายนะครับ